มันรู้สึกเหมือนมันปลดล็อกความปวดของเราออกไปแล้วพอเราแก้ปัญหานั้นออกได้เราจะมีความรู้สึก <sighs> อย่างเงี้ย เป็นกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทค่ะอาการมันเริ่มตั้งแต่ต้นปีแต่พอมันเจอพิษโควิดเข้าไปที่ให้ work from home ก็คิดว่ามันเป็นอาการสะสมมาเรื่อยๆแต่พอยิ่งมาอยู่บ้านอ่ะเราทำงานนั่งนานๆไม่ได้ขยับตัวเหมือนแบบเดินไปไหนอะไรมั่งอ่ะมันก็เลยเกิดอาการขึ้นมาเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันหายใจไม่เต็มปอดเลยมันเจ็บมากมันรู้สึกเหมือนแบบเราเคยขยับร่างกายได้ปกติแล้วพอมาวันหนึ่งมันเหมือนมีอะไรมันมาล็อกอยู่ข้างซ้ายของเอวลงก้นแล้วมันก็เหมือนแบบจะลุกจะเหินมันจะต้องค่อยๆขยับมันไม่เหมือนปกติที่เราเคยใช้ชีวิตไง เขามีเครื่องมือที่ดูแบบน่าสนใจเราอยากหายเร็วอ่ะเราก็อยากหาเครื่องมืออะไรที่มันช่วยทำให้เราเหมือนฟื้นขึ้นมาเร็วเพราะไม่อยากจมอยู่กับอาการเจ็บปวด ครั้งแรกรู้สึกเกร็งๆกล้าๆกลัวๆเหมือนกันแต่พอมาโดนไอ้เครื่องมือเนี่ยมันจะมีการตอบสนองมันจะมีการหน่วงหน่วงเวลามันโดนจุดที่มันมันปวดหรือจุดที่เราเป็นครั้งแรกมันจะมีการตึงๆหน่วงๆเป็นระยะระยะแต่เราจะมีสัญญาณบางอย่างเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นตรงที่ว่าเหมือนกล้ามเนื้อมันหย่อนลงอ่ะคือจากครั้งแรกเนี่ยซึ่งเห็นผลค่อนข้างมั่นใจและชัดเจนขึ้นก็เลยมาทำครั้งที่สองมันคลายขึ้นมากเลยไอ้ช่วงจังหวะความคลายอ่ะมันกระจายออกแล้วน้ำหนักที่เราเคยยกขาไม่ขึ้นหรือว่าก้าวเดินไม่ได้จังหวะจากที่เราเคยทำอ่ะมันก้าวได้กว้างขึ้นแล้วมันก็ย่อตัวยืดหยุ่นช่วงหลังช่วงเอวจังหวะนั่งอ่ะเราดีขึ้นพอครั้งที่สามเนี่ยมันแทบจะหายเลยอ่ะมันรู้สึกเหมือนมันปลดล็อกความปวดของเราออกไปแล้วพอเราแก้ปัญหานั้นออกได้เราจะมีความรู้สึก <sighs> อย่างเงี้ย รู้สึกประทับใจ การบริการแล้วก็คุณหมอที่ให้คำแนะนำและดูแลรู้สึกมั่นใจว่าเรามารักษาแล้วเราหายอ่ะสิ่งนั้นแหละคือตอบโจทย์ที่สุดเลย อาการเนี่ยคิดว่ามันน่าจะเป็นอาการของคนที่ทำงานออฟฟิศอะเยอะแล้วก็เลยอยากจะแนะนำว่าให้มารักษาอันดับแรกมันเป็นเครื่องมือที่เหมือนมันช่วยปลดล็อกเราระดับหนึ่งแล้วอะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันช่วยปลดล็อกเราไปแล้วอีที่เหลือ สามสิบ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันอยู่ที่ตัวเราเราช่วยบริหารต่อเพื่อให้ร่างกายมันกลับมาแบบยืดหยุ่นที่ดีอีกครั้งหนึ่งเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตที่มีความสุข